สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและทีมงานคลี่ปมปริศนากับ CSI Thailand อีกครั้งนะครับ คราวที่แล้วเราพาไปดูการคลี่คลายคดีฆ่าหันศพพนักงานธนาคารนะครับ และวันนี้เราจะไปดูกันว่าอะไรคือชนวนเหตุที่ทำให้คนร้ายลงมือและต้องฆ่าหันศพในครั้งนี้ครับ
บรรยากาศยามค่ำคืนในบริเวณนั้นคงเงียบสงัดเฉกเช่นเหมือนค่ำคืนก่อนๆหากในค่ำคืนนี้ไม่มีผู้ใช้เส้นทางแล้วไปพบกับท่อนแขนของมนุษย์ ที่ถูกหั่นเป็นท่อนแยกออกจากอวัยวะส่วนอื่นของร่างกาย ตำรวจสภ.หางน้ำสาครรับแจ้งเหตุพบชิ้นส่วนอวัยวะมนุษย์ดังกล่าวจึงรีบรุดเดินทางไปตรวจสอบโดยไม่ลืมที่จะประสานงานตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดชัยนาท เมื่อแกะออกดูถึงกับผงะเมื่อพบท่อนขาของมนุษย์ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวาถูกตัดตั้งแต่เข่าลงมาและแขนข้างซ้ายบรรจุอยู่ในถุงดำขณะที่ถุงกระสอบกากถั่วเหลืองก็พบว่าในนั้นมีถุงดำห่อหุ้มซ้อนทับกัน9ชั้นภายในบรรจุชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ส่วนอื่นๆยกเว้นส่วนศีรษะจากการตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนอวัยวะที่ถูกหั่นเป็นท่อนๆสภาพบาดแผลเรียบกระดูกขาดจากกันลักษณะคล้ายถูกเลื่อยไฟฟ้าตัดตำรวจปักใจเชื่อว่าสภาพศพที่เห็นผู้ตายน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่นแล้วถูกคนร้ายหั่นศพแยกชิ้นส่วนบรรจุลงถุงกระสอบก่อนนำมาทิ้งเพื่ออำพรางคดีพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้ช่วยผบ.ตร.อำนวยการทำงานของตำรวจพิสูจน์หลักฐานอย่างใกล้ชิด
คือลายนิ้วมือเนี่ยอันนี้คือพิมพ์จากศพนะครับ ก็ตอนแรกก็เป็นของชายไทยไม่ทราบชื่อ แต่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไป เราเอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบนะครับกับกรมการปกครอง ครับปรากฏว่าเราได้ลายนิ้วมือออกมาว่าเป็นลายนิ้วมือของนายเกรียงไกรขวัญอ่อน ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรา เริ่มรู้แล้วว่าเหยื่อเป็นใครนะครับ
นายประดิษฐ์อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีสะเทือนขวัญคดีนี้จึงได้ไปเชิญตัวนายประดิษฐ์มาสอบถามพบว่าตามร่างกายของนายประดิษฐ์โดยเฉพาะที่บริเวณลำคอมีรอยฟกช้ำซึ่งอาจเกิดจากการต่อสู้ซึ่งน่าจะสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับการตายของนายเกรียงไกรแต่ก็ยังขาดหลักฐานยืนยันกระทั่งวันที่ 21 เมษายนหลังพบศพนายเกรียงไกร 3 วันชุดคลี่คลายคดีได้รับแจ้งว่าพบรถยนต์ของนายเกรียงไกรถูกนำไปจอดทิ้งไว้ในเขตโรงพยาบาลลาดยาว ต่อมาร้อยตำรวจโทหญิงสุภาพัฒน์อินใจเอื้อนักวิทยาศาสตร์สบ.1 กลุ่มงานตรวจสอบที่เกิดเหตุกองพิสูจน์หลักฐานกลางตรวจพบลายนิ้วมือแฝงของผู้ต้องสงสัยติดอยู่บริเวณกระจกด้านในประตูด้านหน้าฝั่งคนขับเมื่อนำไปตรวจเปรียบเทียบกับข้อมูลทะเบียนราษฎรพบว่าตรงกับลายนิ้วมือของนายประดิษฐ์สุวรรณภาพ
เราได้ลายนิ้วแฝงที่ขอบประตูรถนะครับ ตรงนี้เมื่อเราเอามาตรวจเนี่ยนะครับลายนิ้วมือแฝงเนี่ย ตรงกับของนายประดิษฐ์นะครับ อันนี้ เป็นลายนิ้วมือเพื่อเอามาเปรียบเทียบกันเพราะเราพิมพ์มือคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาแล้วปรากฏว่าพอเรามาเปรียบเทียบกัน ปรากฏว่าตรงอ่ะ เพราะนั้นเขาต้องตอบคำถามว่ารถคันหน้าเป็นรถของผู้ตาย แล้วคุณจะปฏิเสธความเกี่ยวข้องได้ไงในเมื่อคุณมีลายนิ้วมืออยู่ตรงนั้น และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังจะมี DNA ของนายประดิษฐ์เนี่ยนะครับ อยู่ที่ดึงเปิดน้ำมันนะครับ
และหลังจากนั้นไม่นานนายประดิษฐ์ก็ถูกเชิญตัวมาสอบปากคำอีกครั้งซึ่งเมื่อถูกพนักงานสอบสวนซักอย่างหนักถึงลายนิ้วมือและ DNA ของนายประดิษฐ์ไปปรากฏอยู่บนรถยนต์ของนายเกรียงไกรได้อย่างไรหากไม่เกี่ยวข้องกับการตายของเจ้าของรถคันนี้ หลังถูกซักอย่างหนักในที่สุดนายประดิษฐ์ก็ยอมเปิดปากรับสารภาพโดยอ้างว่าจำเป็นต้องฆ่านายเกรียงไกรเนื่องจากผู้ตายข่มขู่ว่าจะเปิดเผยคลิปลับขณะมีเพศสัมพันธ์นายประดิษฐ์สารภาพว่าการลงมือฆ่าหันศพนายเกรียงไกรนั้นทำโดยลำพังโดยไม่มีบุคคลอื่นร่วมด้วยแต่หลักฐานโดยเฉพาะสภาพศพของผู้ตายบ่งบอกว่าน่าจะมีบุคคลอื่นร่วมที่สำคัญร่องรอยการหั่นศพนั้นซึ่งนายประดิษฐ์อ้างว่าใช้มีดปังตอเฉือนขัดกับสภาพศพเนื่องจากร่องรอยที่พบมีลักษณะความเรียบคล้ายคมเลื่อยมากกว่า ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรติดตามได้
ร่องรอยบาดแผลที่ปรากฏตามชิ้นส่วนอวัยวะที่ถูกหั่นแยกออกจากกันซึ่งมีลักษณะราบเรียบคล้ายกับโดนคมเลื่อยทำให้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีสะเทือนขวัญฆ่าหันศพนายเกรียงไกรขวัญอ่อนพนักงานธนาคารวัย 24 ปีที่ถูกคนร้ายฆาตกรรมอำพรางแยกชิ้นส่วนอวัยวะบรรจุลงถุงดำและถุงกระสอบบรรจุกากถั่วเหลืองแล้วนำมาโยนทิ้งในคลองส่งน้ำริมถนนสายเขาแหลมถึงหนองประดู่บ้านหนองกระทุ่มตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ 18 เมษายนพากันสงสัยว่าฆาตกรโหดรายนี้ใช้อุปกรณ์ชนิดใดลงมือหั่นศพเหยื่อที่สำคัญคือขณะคนร้ายลงมือแยกชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆออกจากเรือนร่างเหยื่อหมดลมหายใจไปแล้วหรือยังคงมีชีวิตอยู่พลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งได้รับคำสั่งจากพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เข้าไปอำนวยการทำงานของตำรวจพิสูจน์หลักฐานในการใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ตรวจพิสูจน์ศพผู้เสียชีวิต ให้ข้อมูลว่าจากสภาพบาดแผลของผู้เสียชีวิตมีลักษณะราบเรียบ โดยเฉพาะที่บริเวณกระดูกทุกชิ้นมีความราบเรียบเสมอกัน ไม่ได้มีร่องรอยการแตกหักจากการกระแทกซึ่งลักษณะเช่นนี้เป็นร่องรอยที่น่าจะเกิดจากการเลื่อยมากกว่าการถูกฟันหรือถูกสับเพื่อให้ขาดออกจากกันบาดแผลที่ปรากฏเชื่อว่าผู้ที่ลงมือหั่นศพผู้ตายน่าจะใช้เลื่อยไฟฟ้าขนาดเล็กในการแยกชิ้นส่วนอวัยวะออกจากกันเพราะบาดแผลราบเรียบ ซึ่งบาดแผลที่เห็นไม่น่าจะใช่การใช้มีดตัดประกอบกับผู้ตายมีร่างกายสูงใหญ่เป็นไปไม่ได้ที่คนร้ายจะลงมือหั่นศพได้โดยลำพังพลตำรวจโทจรัมพรยืนยัน
ผมเองผมก็ไปดูที่นิติเวชนะครับก็ขอให้แพทย์นิติเวชเนี่ย ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับศพนะครับซึ่งภาพที่ปรากฏเนี่ยอันนี้รอยตัดเรียบๆเนี่ยนะครับอันนี้เราก็ดูว่าอันนี้คือรอยตัดชิ้นส่วนของแขนนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นรอยตัดเรียบอย่างนี้เราก็จะดูถึงอุปกรณ์ในการตัดต้องพิจารณาอันนี้ก็เป็นลักษณะของการตัดนะครับเป็นลักษณะของการตัดครั้งแรกเนี่ยไม่ขาดก็เลยมาตัดอีกด้านหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ในการตัดเนี่ยเพราะนั้นเป็นข้อสันนิษฐาน ที่เราให้กับฝ่ายสืบสวนนะครับว่า น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่อาจจะเป็นพวกมีดหรือมีดไฟฟ้านะครับเพราะว่าถ้ามีดทั่วไปนะครับ มันไม่สามารถที่จะสร้างรอยแบบนี้ได้นะครับ
ข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบสภาพบาดแผลของผู้เสียชีวิตถูกส่งให้กับพนักงานสอบสวนและตำรวจชุดสืบสวนเพื่อขยายผลทางคดีต่อ โดยตำรวจเชื่อว่าคดีฆ่าหันศพคดีนี้น่าจะมีคนร้ายร่วมลงมือมากกว่า1คนซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลและแกะรอยหาบุคคลที่มีส่วนร่วมกับคดีฆ่าหันศพคดีนี้ แม้หลังถูกตำรวจจับกุมนายประดิษฐ์สุวรรณภาพหรือเสี่ยเปียเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวต้นไทรในจังหวัดอุทัยธานีจะสารภาพว่าลงมือฆ่าหันศพผู้ตายตามลำพังโดยใช้มีดปังตอเป็นอุปกรณ์ในการหั่นแยกชิ้นส่วนอวัยวะของผู้ตายออกจากกันก็ตาม ผู้ตายเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่เป็นเรื่องยากที่ผู้ต้องหารายนี้จะฆ่าหั่นแยกชิ้นส่วนออกจากกันได้ตามลำพัง โดยไม่มีบุคคลอื่นช่วยเหลือ ซึ่งในทางการสืบสวนมีข้อมูลแล้วว่าใครอยู่ในข่ายต้องสงสัยแต่ยังขาดพยานหลักฐาน แหล่งข่าวในชุดสืบสวนให้ข้อมูล เป็นที่น่าสังเกตว่าเสี่ยเปียอ้างใช้มีดปังตอในการหั่นแยก